สวัสดีค่ะ FC วันนี้อาจารย์อุนะคะ จะมาหาช่างเอกที่ไซต์งานนะคะ เพราะว่าอาจารย์อุถูกเลขของช่างเอก 92 นะคะลอตเตอรี่ เดี๋ยวนะคะว่าจะให้อาจารย์อุนะคะ ได้คุยกับ FC สวัสดีค่ะอาจารย์อุ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะไหนขอดูลอตเตอรี่ค่ะยังไม่เบิกเหรอ
ยังครับนี่
ได้กี่ใบเนาะได้เยอะเนาะนี่เนาะเป็นยังไงคะวันนั้นที่โทรมาหาเอ็ดว่า จะซื้อเลข 92 ของช่างเอก
ครับก็ฝันดีก็อยากซื้อโทรมาก็อยากซื้อ
เว้ยอาจารย์อุมี529ด้วย
มีครับมีครับอืม
มี 529ด้วยนะคะ
อืม
มี529ด้วย มี92
ครับ
เทที่หลักกิโล
ครับที่หลักกิโลให้เขา 92เหมือนกัน
เมื่อสักครู่นี้
ชนกับเลขเราที่ให้อยู่หลักกิโล
มีคนโทรมา
เออ
บอกว่าหลักกิโล มีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออ
ให้อาจารย์อุไปหา
ครับจะออกไปเดี๋ยวนี้เองอืม
ค่ะที่ไหนคะ คนที่ไหน
ที่ คนที่อะไรกรุงเทพครับจันทบุรีหรืออะไรนี่ประมาณนี้แหละ
โอ้กี่ใบคะกี่ใบ
เขามา ไม่ยังไม่รู้เลยเห็นเขาโทรมาเห็นคนเฝ้าเออเฝ้าศาล
มีคนลุกค่ะ ถูกรางวัลที่หนึ่ง
เออถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะเข้าไปดูอยู่นี่สักครู่นี่
หลักกิโลนี่สุดยอดจริงๆ
สุดยอดเขาขอได้ทุกคน
เมื่อคืนอาจารย์อุอยู่ที่นั่น
อยู่ที่นั่นทั้งคืนครับ
คะเป็นยังไงปักหลักการอยู่เป็นยังไงคะ
เออก็ตอนนี้กำลังสร้างห้องน้ำอยู่
ค่ะ
สร้างห้องน้ำให้เขาไปปลดทุกข์เวลาใครมาทางไกลให้เขาไปได้ถ่ายทุกข์ถ่ายอะไรเราจะได้บุญได้กุศลครับ
ค่ะ
ทำกำลังทำยังไม่เสร็จหรอก
ค่ะ แล้วการป้องกันโควิดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีใส่แมสทุกคนครับก็มีปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วงวดที่แล้วตาเซให้อะไรคะ
ตาเซก็ให้เขาถูกไอ้เอ๊ะให้63 36อ่ะพวกนี้แหละเขาถูกกันทุกงวดแหละเออมาแก้บนเรื่อยๆเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจากสตึกปู่อุดมจะมาแก้บนให้ได้สามตัวแล้วจะเอากองยาวมาเล่นพรุ่งนี้เช้า3
อืม ค่ะ
โมงเช้า
อืม
อืม
มีคนได้โชคเรื่อยๆนะคะ
ครับและของผมจะไปวันพฤหัสจะไปแก้บนให้พวกกรุงเทพว่าถูกอืม
ค่ะ
วันพฤหัสเดี๋ยวจะสั่งหัวหมูอยู่
ค่ะ วันนี้ก็มาหาเอส
ครับ
มาหาช่างเอก
ครับ
ค่ะ
อืม
ดีใจกับอาจารย์อู้นะคะ 92 วันนี้ก็จะไปขึ้นเงินแล้วล่ะ
ครับ 92 ครับ จะไปขึ้นเงินแล้วแล้วจะรีบไปออกไปที่หลักกิโล
<laughs>
งวดหน้ามียุคเกินมาแล้วเด้อนิดหน่อย
ค่ะ
03กับ14ลองซื้อไว้ดูก่อน
ค่ะ
แต่เนิ่นๆหาลอตเตอรี่ไว้เดี๋ยวจะหมด
ค่ะ 03กับอะไรนะ
14
14ได้มายังไงคะ
เลขคำนวณ
เลขคำนวณของอาจารย์อู้เอง
ครับ
วันนี้อาจารย์อู้บอกว่า อาจารย์เขียน92ให้ที่หลักกิโลด้วย
ครับ
แปลว่าก็มีคนถูกของเลขอาจารย์ด้วย
เขาถูกคนเดียวไอ้ให้ถูกคนเดียวคืออาจารย์นุคนเดียวนอกนั้นไม่โดนสักคน
ที่หลักกิโล
ที่หลักกิโลครับยังติดป้ายยังติดไว้อยู่ตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือว่าอาจารย์อุ มันเป็นความเชื่อนะคะ
อืม
มี FC คนหนึ่งเขาบอกว่าติดตามช่างเอก92ต่องวด
ครับ
ก็บอกว่า แล้วเขาก็ไปที่สนมผ่านมาเขาบอกเอ๊ยยังไม่เคยนั่งขอตาเซ วันนั้นเขาก็ได้อธิษฐานขอ เขาให้ตาเซไปเข้าฝัน
เออ
บอก95
โอ
ห้นูว่าจะไปถ่ายคลิป
เออ
ค่ะ
คนที่ไหนคนที่นี่เหรอ
คนที่นี่ค่ะ
โอ้
คนที่นี่แหละค่ะ
ให้ต้องให้เขาไปแก้บนด้วยเด้อ
ค่ะหนูก็เลยว่าเอ๊ะเขาไปบนยังไง ก็ถึงตาเซมาเข้าฝัน
เออ ครับเขาขอยังไงถึงตาเซไปเข้าฝันจะได้บอก FC เนาะ
ใช่ค่ะ
FC จะได้ปฏิบัติตามเนาะทำตาม
ค่ะ ค่ะ ดังจริงๆค่ะ
ดัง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 หลักกิโลตรงนี้วันนั้นครูสอบครู
หลักกิโล
มันไปบนปุ๊บสอบติดครูเลย ได้เลยได้เป็นครูเลยครูบรรจุใหม่ ใครอยากได้อะไรไปขอตรงนั้นได้เลย
มีคนไปนอน กลางเต็นท์กลางอะไรที่นู่นไหมคะ
ไม่มีไม่มีไม่มีหมดไม่มีครับ
ไม่มีแต่มีไฟ
ไปครับ
แต่มีไฟ
แต่มีไฟติดไฟแล้วเดี๋ยวจะเริ่มพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิมไปตรงนี้ตอนนี้สนุกครับ
แอดก็ไม่ค่อยได้ไปอะค่ะเพราะว่า
ตอนนี้สะดวกมาก
เห็น คนที่นู่นเขาบอกว่า คนเยอะมาก
เยอะมากครับ รถจอดเป็นกิโล2 กิโลครับสองฝั่งทาง
ของเซ่นไหว้นี่คงจะเต็ม
เยอะแยะเลยครับเดี๋ยววันนี้จะรีบไปดูแลเขาเขามาถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะได้เข้าไป้
ค่ะ โอ
เนาะ
แปลว่าดวงดีมากเลย
เรื่องดีมากครับ
ไม่รู้ว่าเขาบนอะไรไว้
นั่นแหละ
<laughs> ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่หลักกิโลก็แม่นจริงๆหลายงวด
ครับ
กี่งวดคะอาจารย์
งวดที่20ต่อไปงวดที่20
งวดที่20ก็ดวงเป็นของ คนที่มาขอแล้วแต่เนาะค่ะเอ็ดก็ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างช่วงนี้
ครับ
งานเยอะไม่ค่อยได้เข้าไป
ครับครับงวดต่อไปนี่อย่าลืม03กับ14นะ
ค่ะ
หาไว้แต่เนิ่นๆลอตเตอรี่เพราะเลขของเราออกไปปุ๊บ ที่เราโชว์ ไม่มีใครขายให้เลยมีแต่อั้นหมด
ค่ะ
ขนาดอ่างทอง ก็ไม่ขายใบนี้แหละ <laughs> ทั้งหมดเลย9ตัวเราให้9ตัว
อาจารย์อุ๊ดรู้ไหมว่าที่นี่อ่ะ ลอตเตอรี่92หาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้เรากวาดหมดแล้วเรากวาดก่อนแล้ว
<laughs> ที่นี่ยังมีอยู่แล้วที่บ้านมีไหมจะไปเอาที่บ้านอีกใช่ไหม
จะไปเอาที่บ้านอีกครับ
โอ้ได้เยอะเนาะ
ได้เยอะครับ
ถึงไม่50ใบอ่ะ
ถึงอยู่
โอ้อาจารย์อุ๊ดไม่น่าล่ะที่นี่ถึง
หาไม่ได้
ซื้อไม่ได้ นี่จะไปเอาที่บ้านมาอีก
ครับเดี๋ยวจะออกไปขึ้นเงินแล้วจะเรียกออกไปด้วย
อันนี้คือมาจากหลักกิโล
หลักกิโล
แล้วจะไปเอาที่บ้านมา
ครับผมครับครับ
โอ้โหอันนี้ซื้อมาจากหลักกิโล
ครับหลักกิโลทั้งนั้นเลยลอตเตอรี่เยอะมากเลย
อือหือ แม่นจริงๆ
แม่นจริงๆเดี๋ยวรอติดตามช่างเอกก็ได้เดี๋ยวรอเอาเลขตั้งเอกช่างเอกไปซื้อ
ช่างเอกงวดนี้บอกว่าเป็นงวดที่4
ครับเขาจะให้ 6งวด
ไม่อยากออกสื่อ
ให้ไปเรื่อยๆเขาไม่อยากออกสื่อก็ไม่เป็นไร
ค่ะแต่ว่าจะได้ตัวเลขอยู่เนาะ
ครับเดี๋ย
ได้ตัวเลขอยู่
วจะติดตามให้ FC คนมีฝันเดี๋ยวจะติดตามให้ว่า
ค่ะ
เขาได้ตัวไหนเราจะมาแจ้งในช่องนี้ให้รับทราบเนาะ
ค่ะค่ะ
เอางั้นดีกว่า
ค่ะ
ครับผม
FC ช่างเอกก็มาหาเมื่อวานตอนเย็น
เออ
ถามหาทุกวัน
เออ
ช่างเอกช่างเอก
เออ
ดีใจกับอาจารย์อู้นะคะและก็ FC
ครับผมครับครับ
มีโชคมีดวง งวดวันที่17 เลขสวยมาก
ครับ ครับ
พี่อุ่น หนูลืมไปอะค่ะเพราะว่าก่อนที่ ช่างเอกจะถูก 92 เนี่ย ได้ให้ 92 เนี่ย แฟนช่างเอกโทรมาบอกว่าช่างเอกให้ 95 ด้วย
เหรอโอ้เสียดายเนาะ
หนูตกใจ เอ๊ะทำไมหนูหาช่างเอกไม่เจอ
ทำไมไม่เออเออ
เขาบอกว่าแฟนเขาอะได้ทั้ง 95 แล้วก็ 92 แต่ถ้าตัวช่างนี่คือไม่ซื้อเลย
อืม
เขาอยากให้ดวงกับ FC
ถ้าบอกเราเราก็จะได้เออ
วันนี้น่าจะได้อีกแน่นอน
น่าจะฝันแล้วแหละสงสัย
น่าจะฝันอาจารย์อู้ติดตามก่อนไหม
เออ เดี๋ยวจะเข้าไปก่อนครับ
เดี๋ยวยังไงให้อาจารย์อู้โทรมาหา
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวก็ให้อาจารย์อู้ไปดูก่อน
ครับ
เพราะว่ามันจะง่ายเพราะอาจารย์อู้เข้าไป
เหมือนผู้ชายมันเข้าไปง่ายง่ายเออครับ
หาช่างเอกจะง่ายกว่า นะคะ เดี๋ยวคนมีฝันก็จะติดตามเรื่อยๆ
ครับผม
ดีใจนะคะขอบคุณนะคะ
ครับครับขอบคุณครับ FC ขอให้ FC รวยๆครับงวดหน้าอย่าลืม03กับ14
ขอบคุณอาจารย์อู้นะคะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ